สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเด้อที่ช่องสาวปอหยางเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวแมงปอกับทีมงานก็สิมากินเลี้ยงฉลองขึ้นบ้านใหม่อ่าว่าจังซั่นก็ว่าได้เนาะ บ่แม่นบ้านใหม่ดอกพี่น้องแต่ว่าบ้านนะขึ้นแล้วแหละเนาะแค่ เฮาสร้างยังบ่แล้วตอนนี้เฮาก็สร้างสร้างแล้วแหละแค่ยังบ่ทันได้ทาสีแล้วก็ยังบ่ทันได้อัน เทกันเปื้อนแค่นั้นเนาะ กะมื้อนี้กะกับทีมงานกะ มาเลี้ยงฉลองกันพี่น้องเลี้ยงทีมงานนั่นแหละเนาะแล้วก็ฉลองบ้านใหม่ขึ้นไปเลยเนาะ กะ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีเด้อที่อยู่อันกาญจนบุรีเนาะพี่น้องเพิ่นได้ส่งเงินมาให้สาวแมงปอเนาะบ่แม่นเงินข่อยเองเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าคิดไปไกลเด้อบ่แม่นเงินข่อยเองเนาะเป็นเงินของ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้กะเป็นจำนวนเงินกะ หกพัน บาทเนาะพี่น้องเป็นเงินไทยเด้อกะ หกพัน บาทเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมา ให้สาวแมงปอเลี้ยงทีมงานแน่แล้วก็ ฉลองขึ้นบ้านใหม่เลยเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ดีใจก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อ้ายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะเฮ็ดเวียกงานการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะถ้าลูกหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลคืนล้านเท่าพันเท่าเด้อขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีหั้นแหละ นอนหลับก็ให้ได้เงินตื่นเนาะพี่น้อง เอ้ยเว้าผิด นอนหลับก็ขอให้ได้เงินล้านออกจากบ้านก็ขอให้เจ้าล่ม ให้เงินให้คำเนาะคันแม่นว่าเว้าบ่ผิดเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะกะอวยพรก็บ่เก่งปานใดกะ ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาเรียบร้อยเครื่องของกะของกินกะ ซื้อมาแล้วแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าของหาแพงแพง เงินไทยลด อันเงินไทยลดเนาะแต่แบบว่าเครื่องของหาแพงของกินก็แพงกุ้งก็แพงแพงเนาะ ก็ซื้อมากับ บ่ฮู้ว่าสิพอทีมงานหรือบ่ก็กินกินกันไปแหละเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิมีอันของมึนเมาแหน่จักหน่อยเนาะเลี้ยงฉลองทั้งที่หั้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยืมยืมตู้ของสาวบิวเด้อพี่น้องเปิดทึมๆตอนนี้คือเป็นตู้ของสาวบิวเนาะแต่ว่าเปิดอยู่เฮือนเพิ่นหั้นแหละแล้วก็ เสียงแบบเปิดดังๆเสียงมันก็สิสะท้อนมาทางเฮือนข่อยเนาะเพราะว่าเฮือนข่อยกับเฮือนเพิ่นก็ฝั่งตรงข้ามกันเองเนาะข้ามฝั่งทางกันซื่อๆอยู่ใกล้ๆกันเนาะพี่น้องตอนนี้ทีมงานเขาก็เตรียมของกินพุ่นแหละข้างหน้าเนาะตอนนี้เขาก็อยู่ทางหลังบ้านหรือว่าหลังเฮือนนั่นแหละเนาะพี่น้องก็ดีใจเนาะที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดียื่นเงินยื่นเงินว่า <laughs> ยื่นมือเข้ามาซอยเนาะขอโทษหลายๆเว้าผิดที่ยื่นมือเข้ามาซอยเหลือสามแมงปอเนาะได้ซื้อหันซื้อนี่แบบเลี้ยงทีมงานให้พ่อให้แม่กินน้ำแบบนี้หั้นนะพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งพุ่นแหละมีครัวเฮาข้างหน้าพุ่นเนาะ ก็อาจจะยังมาบ่ครบปานใดเพราะว่า ก็ยังอัน เอ่อยังอัน เบา เบาพรสตูดิโอกับอันสจอยแนลเนาะเพราะว่าข่อยก็ลงไปบอกเพิ่นแล้วเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นก็คือว่าคือว่าหั่นแหละเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นเพิ่นก็กำลังสร้างเพราะว่า รอให้อันสร้างเพิ่นกลับก่อนพุ่นแหละเพิ่นจังสิมาเนาะตอนนี้ก็ทีมงานที่เหลือของซุมเฮาก็มาครบเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานเนาะพี่น้องสาวนุ้ยเนาะลงมาเลยเด้อเพิ่งมาเมื่อคืนนี่เนาะ
ลงมาก็ได้กินโลด
ลงมาก็ได้กินโลดเพิ่นว่า อันนี้เป็นกุ้งเฮาพี่น้องแล้วก็สาวแพนเนาะ
มาเป็นเชฟ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สาวแพนลูกสาวหล่าสาวลงบ้านนา สาวบิวคนบ้านป่าน่ะเนาะ กำลังย่างอันปลาหมึก ส่วน
แขกอันเป็นแขก
เป็นเป็นแขกปิ้ง <laughs> หามานี่บริหามาให้กินซื่อๆเนาะหามาให้เฮ็ดกินนำ
บอกให้คอยล้างถ้วย
<laughs> บ่ดอก
จักซ้ำได้อันคนพิเศษว่าจนอัน จนจ้างลงมาแต่เวียงมาตั้ง
<laughs> จ้างลงมาตะเวียงเนาะมาตำมัน
มาตำ
กุ้งบ่เพิ่นสิตำกุ้ง
ใช้ในนางกระเทียมค่ะเอา
อันนี้เพิ่นลวกเอาเนาะกุ้งโคตรแพงเลยเนาะ
แปดสิบ
กุ้งกะแพงเนาะพี่น้องโลหนึ่งแปดสิบ กะเพิ่นกะแยกเอาไปตำน้ำเนาะเพิ่นสิอ่า
อ่ะคือเห็นตรวจตรวจตรวจ
กุ้งอิหยังตำกุ้งสดบ่
ประแดกปรุงมันนะเมื่อกี้นี่ฮะ
เนาะ ทีมงานเฮาก็ได้ ปลาแดกปรุงขาดยังขาดปลาแดก
ใช่ชักกระปุกประแดกเออจะปรุงมันนี่นี่ฮะบ่เห็น
อันนี้เฮาลวกเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นผักเฮา
แม่นมันกินเบิดแล้วนะ เคยเห็นเราไปเบิ่ง
มักหุ่งข้าวปุ้นได้ใส่อยู่ทางใดเนาะ
อ่ะพี่น้อง
ก็สิมีมักหุ่งข้าวปุ้นแล้วก็ หมูอีสังแหน่แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้ซื้อหมูเป็นโตบ่ได้ซื้อเป็นโตพี่น้องโตหา โต โตน้อยๆหนึ่งก็ โตสำแข่งก็โตเป็นพันบาทเนาะแพงหมูก็เลยบ่ได้ซื้อเป็นโตเนาะซื้อเป็นซีนเลยจักกระแจกกระจายซื้อมายิกมาหย่อยพี่น้องเอ้ยจนบ่ฮู้ว่าเบิดไปเท่าใดเนาะมากะเห่าพอมา ไอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มกะ แล้วก็มีตีนไก่นำเด้อพี่น้องตีนไก่นำเนาะ
ตูนตูนตูนก่อน ตูน
ยังบ่เห็นสองคนน่ะเนาะ
ยังมาเกลือไก่
สองเท่า สาวแพรกับบ่าวลาวจึงพากันเมื่อเกลือไก่ อันนี้เพิ่นสาวบิวเพิ่นย่างปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกเฮากะมีแต่แบบซี่แหละเนาะ
เป็นโตมันแพงพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ยังว่าโลหนึ่งสี่
ปลา
สี่สิบห้า
ปลาหมึกกะแพงโลหนึ่งสี่สิบห้า
แต่เก่าโลสองห้าพันกีบ
แต่ก่อนโลสามห้าพันกีบโลหนึ่งสี่สิบห้ากะร้อยกว่าบาทเนาะ ซื้อมาจากโลว่าหาโลอะ ซื้อมาหาโลเนาะพี่น้องโอ้ซื้อมายิกมาย่อย กระเบิดลายเติบเลยเนาะ แค่นี้ก็ได้ ก็มีของมึนเมาแน่แหละให้ทีมงานเฮาพอได้เซสักส่วนเมื่อเฮือนหัวดวนทางลงแทงแรงเมื่ออะไรเนาะ
เมีย
บ่าวจำพรอยู่ทางใด บ่าวจำพรนี่ผู้แหละ อันนี้จะเป็นอันเสื้อหัวกุดเฮาแหละพี่น้องเนาะกะ สามลาง ผู้แหละบัดบ่พอผู้แหละเนาะตั้ง ไปซื้อมาให้เพิ่นใหม่อีก ก็หลายคนอยู่พี่น้องเนาะญาติพี่น้องนี่แหละเนาะ น้องชายอันนี้
บายดี
เป็นจังไดดีใจบ่ได้กินมื้อนี้
ใจ
ดีใจ ปากเปิ้ปากเปิ่น สลงบ้านใหม่นำบ้านใหม่แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ก็เลี้ยงทีมงานไปก่อนเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ ส่งเงินมาให้เลี้ยงทีมงานแล้วก็ ลองบ้านใหม่เลยเนาะ ตอนนี้สาวๆก็ ตำน้ำเครื่องอันนี้เนาะสิตำสิกุ้ง จนสาวแพนทางนั้นก็หั่นปลาหมึกพี่น้อง หั่นปลาหมึกซอยปลาหมึกเนาะ ฮะ
หอมป้อมเขาก็เห็น
เพียง
หอมป้อม เดี๋ยวมันนี่
เด้นี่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 
ดับโคตรละเอาคือกี่เบิ้ง
ผักเขาเนาะ
ไม่ผมจักตัวนี้
ตอนนี้ก็ ย่างตีนไก่พี่น้องคนย่างเขาไปเนาะสาวแพเด้
สบายดีพี่น้อง
อ กับบ่าวลาวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ย่างสาวพรอันนี้เป็นแฟนของเพิ่นเนาะ <laughs> แฟนเพิ่นมาแล้วแต่เรือสาวพรสงสัยยังเกลือไก่ยังบ่แล้วพี่น้อง บ่าวพรกับสาวจอยชาแนลก็ยังบ่เห็นเนาะตอนนี้เขาก็ สิเฮ็ดกินแล้วไปเลยเนาะตอนนี้ก็ย่างตีนไก่แล้วก็ แล้วนี่ก็สิขึ้นไปกินเลยเนาะ ตอนนี้ก็สิลงมือแล้วพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเนาะ ของกินเฮาก็หลาย แยกย้ายยายกันแหละยายกันในนี่แหละเนาะ ยายกันกินเลย <laughs> อาหารการกินบ่ทั่วท้องก็ขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อเนาะ ถ้าสาวพร
ทีมรอดทีมรอด
<laughs> โอ้ทิมทิมเลยว่ากุ้งยังเป็นโตอยู่ฮะ
โอ้โหเก่งเขาบ้าไปนี่เนาะ อยู่สี่สิบ
ตอนนี้ก็ลงมือเลยเด้อพี่น้องเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
โอ้ได้กินอาหารทะเลมานี่แหละ
อาหารทะเลเนาะ
อยู่เท่าคูมือโอ้ได้กินสี่สิบกว่าไป อ๋อคือ
แต่ว่า คุณยายกับคุณตาให้แยกว่าเพิ่นกินต่างหากเลยเนาะอันนี้ให้กับ
ได้แก้วครับเนี่ย
ทีมงานชุมเฮากินตัวนี้ พ่อกับแม่แยกเพิ่นต่างหากแล้ว
ก็เลยเรียกว่า ไปสมเดินใจมันมันยากกินเนาะ
ก็มีเสือหัวกุดให้สุเพิ่นน้ำเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเนาะแซ่บๆพี่น้อง กินหลายคนแซ่บอยู่มื้อนี้
มามากินน้ำกันแซ่บดีเลย ธรรมดา
<laughs>
กินอาหารทะเลมือสุดท้ายมือแรกอาหารสุดท้าย
ถ้าซัพพอร์ตมาพุ่นแหละเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จำไม่ปอพี่ขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพอกันคลิปหน้ามาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์
ประเทศลาวมีอาหารทะเลได้เบอร์บิดเบรก
ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่ส่งเงินมาให้สาวแมงปอได้เรื่อง
ที่หน้าชื่อมาต่อย
ทีมงานสลองขึ้น บ้านที่เสร็จเรียบร้อยแหละเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดี
บ้านใหม่แล้วฉลอง